สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพามาที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ มาหาอะไรอร่อยอร่อยกินกันนะคะ พามาร้านนี้เป็นร้านอาหารเวียดนามค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะ popular จะ เป็นที่นิยมมากที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ โดยเฉพาะคนขอนแก่นยังไงแวะมาชิมดู ชื่อร้านฮาลองเบย์ค่ะ ร้านนี้นะคะเขาเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ เปิดทุกวันเขาอยู่ตรงไหนนะคะ ถามว่าอยู่ตรงไหน ถ้าเรามานะคะ ก็ปักหมุดตามนี้เลยค่ะ ร้านฮาลองเบย์หรือว่าเขาอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมมันตราวารี เป็นถนน ที่อยู่ตรงข้ามกันเลยนะคะ เข้ามาได้มาง่ายนะคะ เดี๋ยวบรรยากาศข้างในเป็นยังไงพาไปชมค่ะไปค่ะ พอเราเข้ามาถึงหน้าร้านนะคะ ก็หาที่จอดรถค่ะ เราจอดตามถนนนี้ก็ได้ หรือว่ามีที่จอดรถของทางร้านนะคะ อยู่ด้านในขับรถเข้าไปจอดตรงนั้นได้ แล้วก็ถ้ามาเดินเข้าด้านหน้านะคะด้านนี้เป็นด้านหน้า นะคะ ฮาลองเบย์ ป้ายสวยดูประตูอัตโนมัติกดเลยค่ะ ดูประตูเปิด ที่เข้ามาดูค่ะ เพราะสุขภาพดีเริ่มต้นที่ สโลแกนของเขา ดูเขาจัดร้านน่ารักนะคะ จัดร้านน่ารักมาก นะคะ เยอะแยะหลากหลายแล้วก็มีเมนูต่างๆให้เลือกสรรให้เลือกรับประทานได้นะคะเอาเรามาดูเมนูกัน นี่นะคะ เมนูทางร้านฮาลองเบย์เพราะสุขภาพดีเริ่มต้นที่การกินสโลแกนดีนะคะนี่ค่ะแหนมเนืองขาดไม่ได้ อันนี้เมนูปลา ปลาต่างๆหลากหลายค่ะ อันนี้คือเมนูอาหารอีสานบ้านเฮานะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นอาหารเวียดนาม นี่ค่ะ อาหารเวียดนามมาเรื่อยๆเรื่อยๆมีหลากหลายค่ะมีผักมีปลานะคะเขาจะเน้นผักเน้นปลา ไล่มาเรื่อยๆนี่ค่ะ มีเมนูซุปด้วยนะคะพวกก๋วยจั๊บเวียดนามก๋วยจั๊บต้มยำอะไรต่างๆมีเยอะแยะค่ะเมนูข้าวก็มีหรือใครจะสั่งแยกเพิ่มมาก็มีเช่นแผ่นแป้งอะไรพวกนี้สั่งเพิ่มได้นะคะ แหนมเนืองที่เป็นชุดสั่งกลับบ้านก็มีชุดใหญ่ ชุดเล็กชุดใหญ่มีหมด เมนูส้มตำ <laughs> ขาดไม่ได้นะคะ อันนี้เมนูอาหารเวียดนาม อันนี้เป็น เมนูเครื่องดื่มเนี่ยกาแฟดริปเวียดนามชาเวียดนามอะไรพวกนี้นะคะ เนี่ยเยอะแยะเลยค่ะของหวานก็มีเห็นไหมน้ำแข็งใส ไทยสไตล์ก็มีรวมมิตรก็มีอุ้ยหลากหลายหลากหลายนะคะอันนี้ก็มีจัดส่งถึงบ้านทั่วไทยเลยสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะอุ้ยเยอะแยะ เยอะแยะหลากหลายให้เลือกสรรนี่ค่ะ เข้ามาดูภายในร้าน สวยประตู ดูร้านกว้างขวางมาก สวัสดีกว้างขวางมากสวัสดีค่ะพนักงานก็น่ารักนะคะ ดูกว้างขวางจริงเขามีห้องส่วนตัวด้วยนะ ตรงนั้นเป็นห้องส่วนตัวด้านนี้ก็เป็น ที่นั่ง ที่นั่งต่างๆอุ้ยดูเขาตกแต่งเป็นสี นี่ค่ะเป็นสีไม้สีไม้อย่างเงี้ยสีไม้แล้วก็เก้าอี้สีเขียวเข้ากันเข้ากัน <laughs> เนี่ยร้านใหญ่มากที่นั่งใหญ่มากเห็นไหมคะห้องส่วนตัวก็มีด้านโน้น ร้านของเราเลือกได้เลยค่ะ อะไรก็ได้ค่ะไม่เป็นไรนะนั่งตรงนี้ค่ะ ซับจากผืนยาง โอเคได้ที่นั่งแล้วค่ะตอนนี้มาสั่งอาหารกันบรรยากาศภายในร้านนะคะเขาตกแต่งด้วยไม้ค่ะแล้วก็ออกสีไม้สีน้ำตาล นะคะ ผสมกับสีเขียว คือเขาเน้นเรื่องผักอะค่ะ ผักเป็นทรัพย์จากผืนดิน เขาเขียน ไปดูด้านนี้เขาตกแต่งร้าน น่ารักค่ะ ดูฝั่งนี้นะคะ ที่นั่งก็เยอะ แล้วเขามีห้องส่วนตัวด้วยนะคะ ใครมาเป็นกลุ่มแล้วอยากนั่งห้องส่วนตัวก็นั่งได้ อันนี้เป็นห้องรวมห้องกว้างใหญ่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะทานอะไรกันที่ร้านอาหารฮาลองเบย์ขอนแก่นเดี๋ยวตามเราไปค่ะ ตอนนี้เราสั่งเครื่องดื่มมาแล้วนะคะเครื่องดื่มที่เราสั่งเนี่ยเป็นเวียดนามเวียดนามทุกอย่าง <laughs> อันนี้เป็นกาแฟดริปเวียดนามเรายังไม่ได้ดริปนะคะดูเขาเขาเสิร์ฟมาแบบเนี้ยนะคะลองรอดูรอชมต่อไปว่าตอนเราดริปเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะอันที่สองอันนี้เป็นชาเวียดนามใบเตย อันนี้คือน้ำเสาวรสนะคะนี่คือเครื่องดื่มที่พวกเราสั่งมาโอ้ยน่าน่าดื่มทั้งนั้นเลยนะคะแต่อีกเมนูนึงเมนูเครื่องดื่มอีกเมนูหนึ่งที่พนักงานที่ร้านเขาแนะนำนะคะเขาบอกว่าเอ่อเป็นน้ำอัญชันมะนาวน้ำผึ้งอะไรเนี่ยต้องต้องลองชิมนะคะเดี๋ยวเราดื่มพวกนี้ก่อนเดี๋ยวถ้าจะชิมอันต่อไปแล้วค่อยสั่งเพิ่มนะคะอันนี้คือเมนูเครื่องดื่มอุ้ยดูแล้วก็ตื่นเต้น ดูดูน่าดื่มทุกอย่างนะคะ หลังจากเครื่องดื่มแล้วนะคะ ที่เราสั่งไป หลากหลายชนิดเนี่ยนะคะ ก็อาหารเวียดนามอีกชนิดหนึ่งที่พลาดไม่ได้เมื่อเรามาร้านอาหารเวียดนามก็คือแหนมเนืองค่ะ ดูแหนมเนืองที่ร้านนี้นะคะ เราสั่งชุดเล็กห้าไม้นี่เห็นไหมคะเนี่ยเขาเสิร์ฟมาแบบนี้เลยอุ้ยดีงามถาดก็สวยเห็นไหมคะ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็รอดูเมนูอื่นๆว่าพวกเราสั่งอะไรบ้าง รอชมนะคะ ตอนนี้เครื่องดื่มและอาหารที่เราสั่งก็มาบางส่วนแล้วนะคะ อย่าง กาแฟดริปเย็นเวียดนามนะคะ แล้วก็แหนมเนือง ส้มตำเส้นก๋วยจั๊บเนี่ยนะคะ เมนูที่มาแล้ว ส่วนเมนูอื่นๆก็รอชมต่อไปนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เมนูนี้นะคะ คือข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ ไม่ไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้เรื่องจริงชื่อจริงพูดถูกต้องค่ะ คือข้าวเกรียบปากหม้อ ปกติเราจะเห็นข้าวเกรียบปากหม้อเนี่ย คือเขาห่อห่อมาใช่ไหมคะ แต่ข้าวเกรียบปากหม้อที่ร้านเนี่ยเขาทำสไตล์แปลกๆออกมา <laughs> เนี่ยเขาทำเป็นแผ่นอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกระทะร้อนเลย เดี๋ยวลองชิมกันค่ะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวชิมดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวชิมดูว่าว่าเป็นยังไงบ้าง เอาเอาแผ่นเนี่ยเขาตัดมาเหมือนพิซซ่าเลย เห็นไหมคะ เหมือนพิซซ่าเลยค่ะ เอาชิมดูชิมดู ชิมดูว่าเป็นยังไง นะคะ เนี่ยเขาโรยมาด้วย ก็เป็นเครื่องที่เขาทำไส้ข้าวเกรียบปากหม้อธรรมดาเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาทำเป็นแผ่นมาเหมือนพิซซ่า อืม อร่อยค่ะ แป้งกรอบ แล้วก็มีหมูสับ มีเครื่องที่เขาปรุงเป็นไส้ข้าวเกรียบปากหม้อธรรมดา แล้วก็มีหมูยอเป็นเส้นๆมา อร่อย อร่อย
ชิมใส่น้ำ
อืม นี่ค่ะ กินเกลี้ยงทุกอย่างไม่เหลือ <laughs> ทั้งทั้งอาหารและเครื่องดื่มเกลี้ยงค่ะ แล้วก็มีการซื้อกลับบ้านอีกไหนคะ มีถุงไหนบ้างคะ เดี๋ยวหลายอย่างค่ะ ซื้อกลับบ้าน มีอะไรบ้าง ซื้อกลับบ้านนี้มีเอ่อ
ก๋วยจั๊บ ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
ปักเกียบปากหม้อ ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บสองชุด
เมี่ยงทอด
แล้วก็ปอเปี๊ยะทอดเมี่ยงทอด แล้วก็ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน
ห่อหมก
นี่ค่ะ ทั้งหลายทั้งพวงเนี่ยทั้งหมดนี่นะคะ เราจ่ายไปเท่าไหร่คะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า
หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบห้าบาทนะคะ จ่ายทิปไปดีอกดีใจก็เลยจ่ายไปเลยพันห้า <laughs> โอเคค่ะ ที่ร้านอะไรนะคะ
ฮาลอง
ฮาลอง
ฮาลองเบย์ขอนแก่นค่ะ
เบ